สวัสดีค่ะทุกคนช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะ
นี่ ทุเรียนของเรากำลังออกดอกแทงช่อมานะจ๊ะ
พามาชมสวนทุเรียน
นี่จ้า
ดอกทุเรียนของเรานะคะกำลังเริ่มต้นแทงออกมาจ้า
เราก็จะมี ที่วัดความชื้นด้วย ที่วัดความชื้นให้ดูสมดุล เพราะจะไม่ให้ดอกทุเรียนแห้ง เพราะว่าตอนนี้ทั้งลม ทั้งแดด ทั้งหนาว มาวุ่นวายกับสวนทุเรียนของเรากับดอกทุเรียนของเรา ดอกของเรามีหลายรุ่นนะ อันนี้รุ่นสอง อันนี้ อันนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่เริ่มแทงมายาวหน่อยนึง โอ้ มีเยอะ มีเยอะ หลายรุ่นเหลือเกิน อืม อันนี้ดอกแรกของเรา ดอกแรกของเรานะจ๊ะ นี่ดอกแรกของเรา ทะลุทะลวงได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดอะแก๊งก็คอยท่าเดินไปไหนก็เดินตาม ฮ่าฮ่า ตาเอ๋ <laughs> เดินมาไหมเนี่ย กลัวหายเหรอ อันนี้ก็มาถึงก็นอนเลยกลัวหายเหรอ เดี๋ยวนะ ขยับไปก็ขยับตาม ทุเรียนของเรามีหลายรุ่น เพราะเรา เพราะเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำสารเร่งให้มันออกดอก เราทำปล่อยตามธรรมชาติ นี่ นี่กำลังแทงแบบนี้ <laughs> เดินตามแล้วก็มานอนเนี่ยกำลังเนี่ย ประมาณนี้ ไอ้นี่ก็เดินตามแล้วก็มานอน แล้วข้างหลังอีกก็นี่ ใครจะมาหาย่าก็ได้นะ ยินดีต้อนรับเด้อ ยินดีต้อนรับเด้อกำลังแทงพาชมดอก ดอกทุเรียนนะจ๊ะ พาชมดอกทุเรียนนี่ กำลังเลยกำลังจ้ากำลัง ไอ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  เนี่ยนี่กำลังเลยจ้า นี่กำลังนะกำลังนะ นี่อันนี้ก็ตะปุ่มตะป่ำเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ตะปุ่มตะป่ำเล็กๆน้อยๆเนี่ย นี่ ตะปุ่มตะป่ำเล็กๆน้อยๆก็มี นี่ดอกทุเรียนของย่า อลังการงานสร้าง อันนี้นิ่งสนิทเลย นี่ ทุเรียนเป็นแผล เป็นโดยธรรมชาตินะเพื่อนๆ ต้องดูแลอย่างดีเนี่ยทายา ต้องทายาด้วยนะ นี่ ต้องทายาให้เรียบร้อย จ้ะ อลังการงานสร้าง ดูแลยิ่งกว่าลูกอีก ลูกไม่ได้ประงับประงมอย่างนี้เลย ต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่กำลังแทง อันนี้ดอกแรก นี่ดอกแรกนะจ๊ะ ไม่รู้จะติดลูกไหม ปีที่แล้วได้ต้นนี้ได้เยอะอยู่ นี่ รุ่นต่อมา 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 แล้วก็ ไอ้นี่รุ่นต่อไป <laughs> กินทั้งปีไม่มีหมด นี่รุ่นรุ่นแรกรุ่นแรกเอ้ยรุ่นรุ่นต่อไปรุ่นต่อไป นี่นี่นี่ นี่คอยดูนี่เห็นชัดเจน นี่ นี่รุ่นแรกเนี่ยทำไมเราต้องทำไมเราต้องเอ่อตรวจวัดความชื้นเพราะเนี่ยมันจะเป็นรุ่นเดียวกับไอ้นี่แหละ แต่เมื่อมันโดนความร้อนมากไปทำให้ดอกแห้งหดไปเนี่ยไม่รู้มันจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าก็ดอกมันแห้งเลยปกติอะถ้ามันสมบูรณ์อะนะถ้ามันไม่ได้โดนแดด โดนลม มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เพื่อนๆนี่ ถ้ามันไม่โดนลมก็อยู่ลักษณะนี้แต่เมื่อมันโดนลมโดนแดดมันก็ดอกมันก็แห้ง เลยต้องวัดความชื้นให้ให้น้ำต้องวัดความชื้นไล่ความร้อนออกตอนนี้คือเราจะไล่ความร้อนออกจากสวนเราจากเพื่อนๆมันไม่ใช่ง่ายลูกหนึ่ง ราคาประมาณนี้ทุกคนบอกว่าแพงแต่มันไม่แพงจ้า ชาวสวนบอกว่าไม่แพงเลย มันดูแลยากมากเนี่ย เนี่ยรุ่นนี้นะเนี่ยตั้งแต่รุ่นนี้เลยตั้งแต่รุ่นนี้เลยไล่มา ไล่มาไม่อยู่หายแล้วมาโผล่รุ่นนี้ โผล่รุ่นนี้ไล่มาได้แค่นี้แต่ มาพร้อมกัน มันหายก็เลยต้องต้องฟื้นฟูใหม่เนี่ย ต้องฟื้นฟูใหม่เนี่ยกำลังตุ่มกระต่ำกระต่ำกระตุ่มเนี่ยก็ก็ต้องฟื้นฟูใหม่ให้มันออกเนี่ย ต้องไล่ความร้อนออก เลยต้องมีที่วัดความชื้นที่ให้เห็นเมื่อตอนเอ่อเมื่อตอนนั้น เมื่อตอนเอ่อต้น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 ของคลิปเนี่ยเพื่อนๆกลับไปดูเลยต้องมีเนี่ย เนี่ยรุ่นรุ่นที่มามันมันไล่มาได้ มันไม่แห้งมันสู้มันสู้แดดมันสู้ลมมาได้แต่พวกที่มาสู้ลมไม่ได้ก็อยู่ลักษณะนี้ ประมาณนี้ ก็จ่ออยู่เงี้ยแห้งแล้วก็จ่อแห้งแล้วก็จ่อตอนนี้เราก็เลย ทำความชื้น ไล่ความร้อนออก ไล่ความร้อนออกอ้าวไม่ใช่ อันนี้ชาไทยไม่ใช่ดอกทุเรียนใช่ป่ะเออไปแล้วนะมาป่ะตามมาป่ะไปแล้วนะนี่ไงเครื่องวัดความชื้น ของสวนเราเรามาแขวนไว้ต้นนี้เพราะต้นนี้ไม่มีดอกยาวเลยมีแต่ดอกแห้งๆเพราะว่ามันโดนอากาศร้อนโดนลมโดนสารพัด ทำให้ทุเรียนเราชะงัก มันไม่เดินดอกมันไม่เดินก็เลยมาตรวจสอบเอามาแขวนวัดความชื้นให้ความชื้นพอดี ความชื้นเกินก็ไม่ได้มันจะเป็นใบอ่อน นี่ถ้าความชื้นเกินมันจะเป็นใบอ่อนอย่างนี้ต้องให้ความชื้นพอดีพอดีมันจะได้เป็นดอกตุ่ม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 ออกมาเป็นตุ่มตุ่มนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าบ่นเลยถ้ากินทุเรียนบอกว่าทุเรียนแพง ไม่เลยจ้าชาวสวนแทบจะไม่ได้อะไรเลยกับทุเรียนลูกหนึ่งนะจ๊ะ นี่มีกระดิ่งคริสต์มาสด้วยกำลังใจนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับเดอะแก๊งของเราจ้า